กับบริเวณ ประตูระบายน้ำนะครับบ้านกุดแคนครับพี่น้องนะครับลำน้ำเซินครับ มื้อนี้ก็ บรรยากาศก็คือเพิ่นแขวนบานประตูได้ เป็นอาทิตย์แล้วล่ะครับผม น้ำไหลนะครับบ่ว่าสิเป็นทางหน้ากับทางหลังก็คือ ปล่อยแขวนลอยนะครับระดับน้ำก็อยู่ประมาณแปดเมตรนะครับ เอาผลงานเพิ่นกำลังเอาขึ้นมาครับพี่น้อง
เลยซื้อมือเสาดินี่
เนี่ยตึกมื้อเช้าครับพี่น้องตึกมื้อเช้า
ซื้อมือเสานี่ ได้อยู่นั่นน่ะป่าสองเส้น
ผลงานครับ แต่เป็นปลาเล็กเนาะ ปลาหน่อยครับพี่น้องนี่ครับตึกมื้อเช้าก็ ปลาสองเส้นครับก็เพิ่นสิเอาขึ้นมาขายไปซั่น <laughs> เห็นบ่นี่เอาไปใส่ถังน้ำแข็ง
ได้ถังดิ
ใส่ถังใส่ถังเอา นี่ครับผลงานครับผม โอ้งามอยู่งามอยู่
งามอยู่ป่าตัวงามอยู่
โอ้ตัวตัวใหญ่ก็มีส่วนมากก็ปลาปลาคุยล่าม
ตัวนี้ ป่าคุยล่าม
ปลาคุยล่ามหลายครับพี่น้อง ไปแล้ว ครับ
จะมาอีกวะนี่ มาเนี่ยต้องพูด
ครับนี่ครับ
เออ
พวกแล้วครับก็
เราจะมาไทยท่าหน่อย
เอ่อ ชาวบ้านก็มาหากินหลายอยู่ครับ จากที่เบิ่งครับพุ่นละน้ำมื้อนี้ออกแก่งไปแล้วนะครับคือ ท่วมลำน้ำเซินไหลออกไปพุ่นละครับพี่น้องนะครับ ออกไป ออกทางข้างแล้ววันเถาะ <laughs> คนมาหาก็หลายอยู่ พุ่นละครับคนหาอยู่หากินก็หลายอยู่ปลาก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ อ่าบรรยากาศครับผมวันที่ มื้อนี้วันที่เท่าใดฮะเจ็ดบ่ เจ็ดถึงแปด <laughs> วันเสาร์ครับวันเสาร์ เอ่อช่วงเช้าครับพุ่นละครับน้ำน้ำหลายแห้งนะครับ ก็ ทีมงานก็เพิ่งมาถึงครับก็ว่าจะลงไปพุ่นละครับข้างลุ่มลงไป นะครับ เลยลงไปที่เคยไปถ่ายก็คือพูนพี่น้องเลยต้นสำสาลงไปพุ่นครับประมาณโลกว่าว่าสิย่างลงไปเบิ่งทางพุ่นเพราะว่า แต่เก่ามันถืออยู่ข้างลุ่มนะครับปลา นะครับเมื่อวานอ่านายพลไลฟ์สดก็อยู่ข้างล่างนะครับแต่ว่ามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่หน้าประตู หน้าประตู ระบายน้ำก่อนนะครับ นี่ครับชาวบ้านก็มา หาอยู่หากินหลายครับ นะครับแต่ ยังไม่ทันเบิ่งว่าถือบ่ นะครับแต่ว่าก็น่าจะพอได้อยู่ น่าจะพอได้เก็บอยู่ดอก มันยังเช้าอยู่น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับคิดว่าน่าจะ ปลาน่าจะเข้าอยู่นะครับ เอาไปอยู่ไกลได้ครับเด้อนะครับแจ้งข่าวครับ สำหรับลำน้ำเซินนะครับบริเวณประตูระบายน้ำ นะครับหนองเรือนะบ้านกุดแคนนะครับตำบลโนนทองอำเภอ หนองเรือนะครับจังหวัดขอนแก่นครับ นี่ครับก็พอได้อยู่นี่ ถืออยู่คนละครับ เป็นแถวเป็นแนวไปเบิดนะคนหลายหลายมื้อนี้นะถือว่าหลายอยู่นะครับ เต็มอยู่ เอา นี่อยู่นี่ก็ยกอยู่ นะครับ บริเวณประตูระบายน้ำนะครับ